ในการแกว่งลูกตุ้มนาฬิกาได้กราฟดังรูปจงหาความยาวของสายตุ้มนาฬิกาในหน่วยเมตร ข้อ 1 4 พายกำลังสองคูณ10กำลังลบ1เมตร ข้อ 2 40 พายกำลังสอง40ส่วนด้วย10กำลังลบ1ส่วนด้วย4พายกำลังสองเมตร ข้อ 3 40 ส่วนพายกำลังสองเมตร และข้อ 4 4 พายกำลังสอง คูณ10เมตรนะครับ ก็ข้อนี้เขาก็ให้กราฟมานะครับ เป็นกราฟที่แสดงถึงการกระจัดใน1หน่วยเวลา เราเอาข้อมูลเนี่ยจากกราฟเนี่ยมาหาเกี่ยวกับความยาว สายตุ้มนาฬิกาหรือก็คือ L ข้อนี้นะครับก่อนอื่นเนี่ย เราก็ต้องมานั่งนึกก่อน ข้อนี้เป็น สมการที่เกี่ยวกับ การแกว่งลูกตุ้มนาฬิกา ดังนั้นเนี่ยถ้าเรารู้ว่ามันเป็นลูกตุ้มนาฬิกาเนี่ยเราควรจะอะไรครับ เราควรที่จะ ตั้งสมการมาก่อน t เท่ากับ2 พาย root L ส่วน g ค่าคงที่อยู่ข้างล่าง แล้วก็ t จะแปรผันตรงกับ root L ใช่ป่ะครับ ยิ่งสายยาวคาบยิ่งเยอะ นะครับ ดังนั้นเนี่ย การที่เราจะหา L ได้เนี่ย คือข้อนี้เขาต้องการให้เราหา L ใช่ป่ะ เพราะว่าความยาวของสายตุ้มนาฬิกาคือตัวแปรอะไรเลยครับ คือตัวแปร L ถูกป่ะ ดังนั้นเราหา L หา L เราต้องรู้อะไรครับ เราต้องรู้ค่า t ใช่ป่ะ ว่าค่า t เป็นเท่าไหร่ ค่า t คือคาบใช่ป่ะครับ คาบตามนิยามของมันคืออะไร คาบคือ เวลา ที่ใช้ ในการ เคลื่อนที่ ครบ 1รอบ ให้มันมาซ้ำ แนวเดิมใช่ป่ะครับ ให้มันเหมือนกับเปรียบเสมือนกับเคลื่อนที่แบบเคลื่อนที่เริ่มรอบใหม่ใช่ป่ะ มาดูจากกราฟครับ กราฟนี้บอกคาบได้ไหม จะเห็นได้ว่ากราฟนี้บอกถึงคาบเลยใช่ป่ะ ถึงแม้ว่าเรา จะไม่รู้ว่าค่านี้เป็นค่าอะไร ก็ไม่เป็นไรใช่ป่ะครับ เพราะที่เราต้องการคืออะไร เราไม่ต้องการแอมพลิจูด แต่เราต้องการ เราไม่ต้องการแอมพลิจูด แต่เราต้องการคาบใช่ป่ะ คาบคือเวลาที่ใช้ในการเคลื่อนที่ซ้ำรอยเดิมก็คือ 4 วินาที ใช่ป่ะครับ คาบคือ 4 วินาที ดังนั้นตอบได้แล้ว t จาก t เท่ากับ2 พาย root L ส่วน g t เท่ากับ 4 2 พาย root L ส่วน g เราต้องการอะไรครับ เราต้องการ เราต้องการ L ใช่ป่ะ ก็ตัด 2 ตัด 4 ได้ 2 2 2 เราก็ยกกำลังครับ เราต้องการ L เนี่ย แต่ว่า L มันติดรูทอยู่ เรายกกำลังจะได้ 4 เท่ากับ พายกำลัง2 L ส่วน G แล้วที่เหลือก็จัดรูปครับ ก็ย้าย G ขึ้นไป ย้ายพายกำลัง2ลงมา ดังนั้น L จะเท่ากับ 4G ส่วนด้วยพายกำลัง2แต่ว่าจะเห็นได้ว่า ไม่มีใน choice ใช่ป่ะครับ choice เนี่ยจะเห็นได้ว่าแต่ละ choice ไม่มีค่า g เลย ดังนั้นเนี่ยเราควรจะกำจัดค่า g โดยการ แทนค่ามันไปซะ โดยกำหนดให้ g เป็น 10 เมตร per sec square แทนค่าเข้าไปครับ จะได้ L เท่ากับ 4 คูณ 10 ก็คือ 40 ส่วนด้วยพายกำลัง2เมตร นะครับ ตอบ 40 ส่วนพาย กำลัง2นะครับ ก็ตอบข้อ 3 เลย โอเคนะ ข้อนี้ก็เป็นข้อที่พี่เลือกมาสอนเนื่องจากว่าเป็นข้อที่มีกราฟมาเกี่ยวข้องนะครับ แล้วก็ ส่วนมากเนี่ย ถ้าคนเห็นกราฟเนี่ย เขาจะจับมาเชื่อมกับสมการทั่วไป ใช่ป่ะ กับกราฟมาเชื่อมกัน ใช่ป่ะครับ แต่ว่าข้อเนี่ยเป็นการนำกราฟเนี่ยครับมาเชื่อมกับสมการของลูกตุ้ม การแกว่งลูกตุ้มนาฬิกา นะครับ ซึ่งจากข้อนี้จะเห็นได้ว่า มันให้ข้อมูลมาน้อยใช่ป่ะ มันให้ข้อมูลมาน้อยเนี่ย แสดงว่า เราต้องมองออกว่าการที่เราจะหา L ได้เนี่ย เราต้องหา T จากกราฟนะมาแทนตรงนี้ แล้วก็คิดออกมาครับ ก็จะตอบ ค่า L ครับ ความยาวของสายตุ้มนาฬิกาตอบข้อ 3 เป็น 40 ส่วนพายกำลัง2เมตร เป็นคำตอบสุดท้ายครับ โอเค